Tayo ตอนฉันอยากจะออกไปปิกนิก
และก็เป็นช่วงเริ่มต้นของวันใหม่
อ๋อ
สวัสดีไทโย
โอ้โอ้เออไง
ลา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 
แล้วโรกี้จะรีบไปไหนของเขากันนะ
โรกี้รีบไปไหนแต่เช้านะ ไปดูดีกว่า โรกี้
ง่ายขอเวลาเดี๋ยววู้ฮู้สบายจัง <laughs> ฮะ
ทำไมนายตื่นเช้าจังล่ะ
ฉันมีที่ที่จะไป
ที่ไหนเหรอ
<laughs> โทษทีต้องไปแล้ว
โธ่เอ้ย
ทำการชาร์จแบตเตอรี่
โรกี้
ฮะ
จะไม่บอกฉันหน่อยแล้วว่าไปไหนอะ
เอ๊ะ <laughs> อันที่จริงฉันจะไปปิกนิกกับเพื่อนน่ะ
ปิกนิกเหรอ ว้าว ว้าว
<laughs>
น่าสนุกไปด้วยสิ
แล้วไม่ต้องไปทำงานเหรอ วันนี้วันหยุดฉันน่ะ
อ๋อ นั่นสิลืมไปเลย โอ้นายโชคดีจัง
อืม
อรุณสวัสดิ์
ฮะสวัสดี
ชาร์จเสร็จเรียบร้อย
ฉันพร้อมแล้ว
อ๋ออ๋อ
ฮะ
อ๋อ
<laughs> ไว้ค่อยคุยกันนะทุกคน
อ๋อ
โอ้
แล้วรถขี้เซารีบไปไหนแต่เช้าเหรอ
เออ
เออเออ
เอ้ย
วันนี้เขาหยุดเลยจะออกไปปิกนิกนะ
ปิกนิกเหรอ
อ๋อฉันเองก็อยากไป
ไทโยอยู่ในเมืองรับผู้โดยสารตามปกติ
ไงทาโย
สวัสดีโทโต้
มีอะไรหรือเปล่า
เราสบายดี
ถ้างั้นทำไมดูเศร้าจัง
คือฉันอยากจะไปปิกนิกนะ
ปิกนิกเหรอ
ใช่แล้ววันนี้โรกี้ออกไปปิกนิก
งั้นนายก็ไปด้วย
ฮะ
ฮะ
สิ
สปีดี้
สปีดี้
ปัญหาอยู่ตรงไหนไปสิถ้าอยากไป
เออแต่ วันนี้ฉันต้องทำงาน
ถ้างั้นก็พรุ่งนี้สิต้องสนุกมากแน่เราไปกันแค่สามคัน
น่าสนพรุ่งนี้ฉันหยุดพอดี
โอ้ว้าวเยี่ยมเลยแล้วนายล่ะ
ฉันเหรอ ฉันคงไม่ว่าง
ไทโยอยากไปกับพวกเขา
อ๋อ
แต่พรุ่งนี้เขาต้องทำงาน
เออแย่จังโทโต้กับฉันคงต้องไปโดยไม่มีนาย
โอ้คงจะดีถ้านายมาได้
โทโต้
ฮะ
งั้นมาเจอกันหน้าพิพิธภัณฑ์ตอนเที่ยงนะ
อืมโอเคตามนั้นแล้วพรุ่งนี้นายอยากไปเที่ยวไหนล่ะสปีดี้
เออฉันก็อยากไปปิกนิกพรุ่งนี้เหมือนกันเนาะ
ขับรถทางเลียบแม่น้ำกันไหมล่ะฮะ
อ๋อ
ฮ่า
เฮ้ย
เยี่ยม
คืนนั้นโรกี้เล่าถึงปิกนิกให้ทุกคนได้ฟัง
เอาเลย นะโอ้ย เยี่ยมมากตรงริมแม่น้ำเลยลมพัดเย็นสบายสุดยอดเลย
อ๋อน่าสนุกจัง
โอ้ยฉันง่วงแล้วล่ะ
ได้เวลานอนแล้ว
ฮะ
โอ้ฉันไม่รู้ตัวเลยว่าดึกขนาดนี้แล้วนั่นเนี่ย
โอ้ อ๋อ
<laughs> ฝันดีพวก
ฝันดี
ฝันดี
โอ้ยเออฉันอยากไปปิกนิคมากจริงๆนะ มันต้องมีทางสิอืมอืมอ๋อ รู้แล้ว
ไทโยเหมือนจะมีแผนแล้ว
ฮะ
ในเช้าวันถัดมา
ฮะ โอ้
ฮะ
อ้าวโอ้อะ
ฮะ
อะ
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
ไทโยเป็นอะไรเหรอ เป็นไรหรือเปล่า
โอ้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
โธ
เกิดอะ
่
เออ
ไรขึ้นเหรอ ฮาน่าเหมือนทาโยจะป่วยนะ
เออ เอ้ย โดนหลอกทุกคนเลย อ๋อ
อืม
โอ้
เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ถ้าอาการไม่ดี ฉันว่าให้ไทโยลางานและพักผ่อนที่โรงจอดรถน่าจะดีที่สุด
โถ่เอ้ย
โอ้
เยี่ยมเลย เป็นไปตามแผนเป๊ะเลย
งั้นวันนี้คงต้องมีใครทำงานแทนเขาแล้วนะ
ไง
ฉันจะขับสายของเขาให้เอง นายน่ะเหรอ ใช่ วันนี้ฉันหยุดงานอยู่แล้ว
กานี่ โอ้
ต้องพึ่งนายแล้วล่ะกานี่ โอเค สบายมาก
วันนี้กานี่ได้หยุดงานหรอกเหรอ
ไม่ต้องห่วงเรื่องงาน พักให้เต็มที่ทาโย โอเค
โอเค ขอบใจกานี่
แล้วค่อยเจอกัน
ฮะ กานี่ต้องไปทำงานแทนที่ฉัน
ทาโย
ฮะเออ
ไปพักที่โรงจอดรถ ถ้าอาการแย่ลงบอกฉันโอเค
อ๋อ โอเค เออ มีใครอยู่หรือเปล่า <laughs> รู้สึกไม่ดีเลยเรื่องการนี่ แต่ก็แค่วันเดียวนะ
อ๋อ ทาโยแกล้งทำเป็นไม่สบาย เพื่อที่จะได้ไปปิกนิก
ทำไมเขามาช้าจัง
โคโต้
ฮะ ทำไมมาสายล่ะ
โทษทีงั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
<laughs> รอก่อนพวก
ฮะ
ฮะ ฮะโย
ทาโย
ยังอยู่กันนี่ ขอฉันไปด้วยสิ
ไหนนายบอกว่าต้องทำงานไง
เออคือเออ
ฮ่าฮ่าเยี่ยมยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะฉันว่าวันนี้จะต้องสนุกมากแน่ๆ
อ๋อ
พร้อมกันหรือยังลุยกันเลย
ออกเดินทาง
<laughs>
ทาโยเจ้ารถบัสเล็ก
วู้ฮู
ว้า
้
ว
วู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่า
สุดยอดไปเลย
ต้องสดชื่นหน่อยใช่ไหม
อ่ะฮะรู้สึกดีสุดๆไปเลยล่ะ
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ยมีรถจอดอยู่กลางถนนเราแวะจอดดูเขากันเถอะ
เราไม่มีเวลาหรอกนะไปเถอะ
แต่เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเดือดร้อนอยู่นะ
น่ารำคาญชะมัด แวะแป๊บเดียวก็แล้วกัน
เออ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 อันตรายนะอยู่กลางถนนแบบนี้ เออเออฉันรู้แล้วแต่เครื่องยนต์ฉันพังฉันขยับไม่ได้ฮะคือเครื่องยนต์เหรอโอ้
มีอะไรเหรอ
เครื่องยนต์เขาพังนะเขาเลยขยับไม่ได้
ฮะ อืม
พวกนายรออะไรกันอยู่อ่ะเราต้องไปกันแล้วนะ มาเร็ว
เออทำยังไงดีอะฮะ
เฮ้ย
เออเธอโต้
ก็นะทิ้งเขาไว้คันเดียวไม่ได้
เออ อืมขอบคุณมาก
ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก
เออ
โทษทีสปีดี้แต่ฉันคงต้องไปแล้วล่ะ
ฮะ
ฉันต้องพาเขาไปอู่ซ่อมรถนะสิ
ไม่ได้นะนี่วันหยุดนะโทโต้
ยังไงหน้าที่ของฉันก็คือการช่วยรถที่เดือดร้อน
โทโต้
งั้นแล้วปิกนิกของเราล่ะ
โทษทีเอาไว้ครั้งหน้าแต่พวกนายควรไปเที่ยวให้สนุกกันต่อ
อ๋อ
เอ๊ะเออ
นะ
เออ
เมื่อเห็นโทโต้มีความรับผิดชอบ ทาโยก็รู้สึกละอายที่ตัวเขาโดดงาน กานี่ตั้งใจทำงานแทนทาโยมาก ค่อยๆลงครับ
ไงกันนี่
ฮะ ไงนอริ วันนี้หยุดไม่ใช่เหรอ ฉันทำงานแทนทาโยเพราะว่าเขาป่วย อ๋อ งี้เอง เหนื่อยแย่เลย อ๋อ สบายมาก ขอแค่ทาโยอาการดีขึ้น ไว้ค่อยเจอกันนะ โอเค บาย น่าไปเยี่ยมไทโยหน่อย ไม่ยักกะรู้ว่าเขาป่วย ฉันเอาไขควงไปไว้ไหนนะ
ฮาน่า
อืม โอ้
ดูเหมือนเขาจะมีปัญหานะ
จริงเหรอ พาเขามาตรงนี้หน่อยได้ไหม
ได้
เออขอบคุณ ขอโทษที่มารบกวนวันหยุดนาย
ไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นหน้าที่
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ
ฮะ วันนี้วันหยุดนายจริงเหรอ มีความรับผิดชอบมากเลยโทโต้
<laughs> ขอบคุณแล้วไว้เจอกันนะ
โอเค ดูแลตัวเองด้วย
บาย อืมสงสัยจังว่าไทโยกับสปีดดี้เที่ยวกันสนุกหรือยัง
อืม จะทำอะไรดีอ่ะ
การนี่ใช้วันหยุดเขาไปกับการทำงานแทนฉัน โอ้ยอ๋อรู้แล้ว
โอ้อะไรเหรอคิดอะไรสนุกสนุกออกเหรอ <laughs>
เออโทษทีสปีดี้เออแต่ฉันต้องไปแล้วล่ะ
ฮะนายก็ด้วยเหรอ
โทษทีไว้ค่อยเจอกันนะ
ทาโย ทาโยทิ้งฉันไว้คันเดียวแบบนี้ไม่ได้นะอืม
โอเค
เออ
ไหนค่อยๆขยับช้าๆ
เออ โอเค
นั่นแหละ หืมนอริ ได้ยินว่าทาโยป่วย ใช่ เขาน่าจะนอนพักผ่อนอยู่ในห้อง โอ้ ฉันจะไปดูเขาเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ
โอเค ท่าทางเธอจะเป็นห่วงเขา <laughs> แล้ว
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะขอบคุณแล้วเจอกันนะ
บาย อ้า ต้องพักหน่อยแล้วฮันน่า ฮะ ไม่เห็นไทโยเลยเหมือนออกไปข้างนอกจริงเหรอ ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลยวันนี้
กานี่
ไทโย มาทำอะไรที่นี่ดีขึ้นแล้วเหรอ
อ่าฮะเออสบายดีแล้วและก็ขอโทษ
ขอโทษเหรอทำไมอะ
อ๋อแค่รู้สึกผิด
รู้สึกผิดเรื่องอะไร
ไม่มีอะไรฉันจะขับต่อเองนะจะได้กลับไปพักผ่อนโอเค
ฮะอ๋อ งั้นก็ได้ทาโย
<laughs> ยินดีต้อนรับ
เป็นอะไรของเขากันนะ เขาจะไปอยู่ที่ไหนได้สวัสดีมาแล้ว ทำไมนายกลับมาแล้วล่ะกันนี่ก็อยู่ๆทาโยก็โผล่มาแล้วบอกว่าให้ฉันกลับโรงจอดรถได้จริงเหรอ
จริงเหรอ
เขาบอกว่ารู้สึกดีขึ้นแล้ว ถึงอย่างนั้น ก็ไม่ควรออกไปโดยไม่บอกอะไรเลย แล้วเขาก็ทำตัวแปลกๆนิดหน่อยยังไงอะ
ยังไง
ฉันก็แค่ทำงานแทนเพราะว่าเขาป่วยอยู่ แต่เขาเอาแต่พูดขอโทษอยู่นั่นแหละงั้นเหรอ อาจจะรู้สึกผิดที่นายต้องทำงานแทนคงงั้นอืม
<laughs> ยินดีต้อนรับ
พลังล้นเหลือเลยนะ ทำงานไม่เหนื่อยเลยหรือไง
<laughs> ไม่ฉันไม่เหนื่อยเลยสักนิด
<laughs> รถบัสน้อยแสนล่าเริง
<laughs> โอเคไปแล้วนะ
จากการดูกานี่และโทโต้ทาโยก็รู้ว่าเขาควรมีความรับผิดชอบนายจะไม่โดดงานอีกแล้วใช่ไหมทาโย
ครับ <laughs>